วันนี้ KruLee นะคะมากับเมนูง่ายๆอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เป็นทาร์ตไข่ใช่ไหมคะทาร์ตไข่ วันนี้ก็ยังอยู่ในตระกูลอ่าเขาเรียกอะไรนะ ของอบใช่ไหมอ่ะขนมอบไม่ใช่ของอบ ขนมอบนะคะอ่ะงั้นวันนี้ก็ขอแนะนำเลยแล้วกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะ KruLee จะมาชวนทำพายไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีแฮมด้วยนะคะ อย่างแรกค่ะอุปกรณ์ที่เราจะมีนะคะ Okay, today we will make a sausage pie and ham pie. Okay, the ingredient that we have อ่าที่ที่เราต้องมีนะคะก็คืออันที่หนึ่งนะคะก็คือแป้งพายนะคะ อันนี้เป็นแป้งพายนะคะสำเร็จรูปนะคะ อันนี้ซื้อซื้อมาจากแมคโครนะคะ Puff pastry dough นะคะ puff puff <laughs> puff pastry dough นะคะ ก็เป็นแป้งนะคะ เป็นแผ่นๆแบบนี้เลยอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มันจะเป็นมาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะอ้าวนะคะ เดี๋ยวเราใช้หนึ่งแผ่นอ่าอันต่อไปนะคะที่เราจะใช้ก็คือ sausage นะคะอ่า sausage maybe you can use whole sausage or maybe you cut half up up to the size of your pie. อ่า okay, and then I use uh, chicken ham, any brand that you want, any brand. อ่า and then the the egg ah and egg, or maybe you can use only yolk, ah the อะไรนะ orange inside the eggs. Okay, now I will we will start now we will start now. Oh, especially maybe you can put uh, some cheese นะคะ เด็กๆอาจจะใส่นะคะ ใส่ชีสไปด้วยก็ได้นะคะอ่าเดี๋ยวทำวันนี้ today we will do two kinds of pies. First is sausage pie and another one is uh, chicken ham pie นะคะ with cheese. Okay, I will move อ่า oops อ๋อ นะคะ แป้งพายนะคะ แป้งพายมันจะอยู่ในถุงพลาสติกนะคะอ่า we will cut first นะคะ ที่จะได้ง่ายนะคะ เอาทางนี้ละกัน <laughs> ตัวมันเล็ก ตัวมันเล็ก อ่า นะคะ ตัดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้ใช้ง่ายๆนะคะ อ้าว cut the plastic bag another size. อ่าโอเค open it นะคะ Up to you นะคะ It's up to you. You will uh, use whole puff pastry dough จะใช้แป้งพายทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นครึ่งหนึ่งหรือว่าจะทำเป็นสามเหลี่ยม เดี๋ยวทำหลาย ๆ แบบเลยแล้วกันนะคะ โอเค เอาครึ่งหนึ่งก่อน คราวนี้เราก็ตัดค่ะ อ่า เราก็ตัดลงมาเลยจื๊บ easy มากเลยค่ะ and then นะคะ ใส่ไส้กรอกลงไปนะคะ นี่พรึบ แล้วก็ roll it อ่า put the sausage and roll it very easy like this. Finish. <laughs> Easy, right? อ่า another side นะคะ another side อ่า ใส่ลงไป แล้วก็ roll it ชุบโอเค then then we use egg นะคะ on the top for the, the beautiful face uh, like this. Very easy and delicious. Okay, I we will try another one. We will try another one. โอเคนะคะ ลองทำอีกแบบหนึ่งนะคะทำอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบที่ใส่ที่ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ตัดเป็นสามเหลี่ยม ถ้าบางยี่ห้อนะที่มันแป้งพายอะค่ะ เขาก็จะเป็นกระดาษที่เขาตัดมาให้แล้วนะคะ แต่อันนี้เขาไม่ได้ตัดมา เราตัดเอง เราตัดเอง โอเค คราวนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นสามเหลี่ยม อ่า คราวนี้เราจะทำเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ก็เวลาทำเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เราก็แค่แค่ตัดแป้งพายนะคะ ตัดให้มันเฉียงเฉียงนะคะ ตอนนี้แป้งพายวางไว้นานแล้ว มันจะค่อนข้างที่จะติด อ่า ชืบนะคะ ตัดให้มันเป็นสามเหลี่ยม เนี่ย แค่นี้เอง ชืบ สลับกันนะคะ สลับข้าง เท่านี้เอง ชืบ เสร็จแล้วก็เอาไส้กรอกใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะ เราจะใส่ด้านที่มันเป็นด้านกว้างนะคะ เนี่ย แล้วเราก็ม้วนเข้ามาหาตัวเราเอง ชืบ อ่า เหมือนที่ร้านที่เราไปทานใช่ไหมคะ ที่มันเป็นมีติ่งติ่งติ่งตรงนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราวางพักไว้ก่อน ง่ายมากเลยอ่าเห็นไหมวางไว้ด้านกว้างนะคะ แล้วก็ม้วน นะคะ แป้งพาย ก็มันออกจะนิ่มๆหน่อยนะคะ หยุ่นๆอ่าก็ม้วนแค่นี้เองนะแล้วก็วางไว้ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะทำสามแบบเลยนะ เดี๋ยวมีแฮมอีกอันหนึ่งนะคะ อ่าแล้วก็ม้วน อุ้ยติด อันนี้มันไม่ขาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยหลังถอยหลังหอย อ้าว นะคะชึบอ่าอีก อีกอันหนึ่ง สงสัยต้นมันจะกว้างหรือเราแขนสั้นเนี่ยมันไม่ค่อยจะถึงเลยนะคะ ที่ที่เราเคยไปทานนะเห็นไหมที่มันแบบว่าเป็นผิวสวยๆ ใช่ไหมคะเป็นผิวสวยๆที่มันเป็นแบบว่าเหลืองๆนี่มันก็คือไข่แดงนะเออมันก็คือไข่แดงแล้วก็ เราทำเอง <laughs> ทาเยอะๆ <laughs> อ้าวนี่แห้งมาแล้วมั้งเนี่ย อ้าวนะคะ วันนี้เราใช้หม้อทอดนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมัน นานๆได้ออกมาใช้ทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวมาลองอีกแบบหนึ่งนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือจะใส่แฮมแล้วก็ใส่ชีส เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะน่ากินแค่ไหนเลยเนาะ เหมือนเดิม ตัดก่อนนะคะ ตัด ชืบ นะคะ เดี๋ยวขอตัดก่อนเนาะ อ่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายอ่ะ ง่ายมาก very easy to to bake it make it <laughs> อ้าว คราวนี้เราใช้ทั้งแผ่นเลยนะคะ we will use whole it นะคะ อันนี้เราก็ใช้ chicken ham แทนแทนนี่นะคะ อันนี้เป็นของอิสลามนะคะ วางลงไปเลย อ่า แล้วก็ชีสนะคะ แล้วก็ชีส ชีสหนึ่งแผ่นไปเลย ของที่ซื้อมานี่แมคโครหมดเลยนะคะ อ่า มีให้เลือกสรรได้ที่แมคโครนะคะ อ่า แล้วก็ใส่ชีสลงไป ชีสนี่ก็ ชีสนี่ก็เดี๋ยวดูก่อน เอ๋เดี๋ยวนะคะ มองไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ใครคอมเมนต์มาเอ่ย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ่า แล้วก็ใส่ชีสลงไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ อ่าแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ม้วนค่ะ ม้วน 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 มีมือที่สาม มีมือที่สามเข้ามา อ่า นะคะ แล้วก็ม้วนขึ้นไป นะคะ โอ้โห มันก็ค่อยๆไป ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป ชืบ นี่เลย ขอบอกว่าเดี๋ยวชีสมันต้องเยิ้มออกมาแน่ๆเลยนะคะ <laughs> เราใส่อันใหญ่ไปเปล่าไม่รู้ค่ะ อ้าว ขอบคุณค่ะ อ้าว เอาละค่ะ แล้วเราก็ทาไข่เหมือนเดิม โห อันนี้อันใหญ่ ใหญ่ไปไหม <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคงจะต้องตัด หรือว่าเราจะลองทำอันใหญ่ๆแบบนี้เลย อ๋อ มันต้องสวยงามตามท้องเรื่อง ร้องทำไมเนี่ย เสียงก็ไม่ดี <laughs> ร้องทำไม อ่าแล้วค่ะ คราวนี้ เราก็ใส่ นะคะ ใครมีหม้อทอดตอนนี้นะคะ อย่างเช่น น้องขนมจีนเป็นต้นนะคะ น้องเจนนะคะ จัดการเลยค่ะ เอาหม้อทอดออกมาเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เปิดหม้อทอดนะคะ ชึบ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คีบใส่ลงไปนะคะ คีบใส่ลงไป แล้วก็อย่าให้มันติดกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันก็คงจะบึ้มขึ้นมานะคะ หมายความว่ามันไม่ใช่ระเบิดนะ มันน่าจะขยายตัวออกมานะคะ อ่า สงสัยจะหม้อเราจะเล็กไป โอเค จืบ เฮ้ย ไม่พอจริงด้วย เบียดกันหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> ลงไปเบียดเบียดกันหน่อยนะคะ น้อง น้องพาย อ้าว ขยับ เอ๋ หรือว่าจะต้องซื้อหม้อใหม่คะ คุณพ่อบ้าน อ้าว อันใหญ่จะลงได้ไหมเนี่ย สงสัยมาก สงสัยมาก โอ้ย นะคะ มือแล้วกัน พรึบ ลงไปแล้ว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอกำจัดขยะก่อนนะคะ ขอกำจัดขยะก่อน โอเค เอาละค่ะ เห็นแต่พุง ไม่เห็นหน้าเลย เห็นแต่พุง โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ใส่เข้าไป ปิด จึ๊บ อ่าละค่ะ อุณหภูมิที่ใช้นะคะ ก็ basic ค่ะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ใช้เวลานะคะ แค่ สิบ นาทีค่ะ แล้วก็กดเลย แล้วก็กดเลย อ่า เสร็จแล้วก็นั่งรอสวยๆเลยค่ะ สวยพอไหมคะ <laughs> สวยพอไหมคะ อ่า ขอลอกเมนูได้เลยค่ะ โอเคนะคะ คราวนี้เราก็รอค่ะ ขณะที่รอเนี่ยเราก็ทำอันต่อไปก็ได้นะคะ ทำอันต่อไปก็ได้ หรือว่าเราจะทำแค่แบบว่าพอดีรับประทานก็ดีนะ ใช่ไหมคะ อ้าว มาทวนกันนิดนึงก่อนนะคะ ทวนกันนิดนึง อ้าว อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ นะคะ ไม่ใช่อุปกรณ์สิ คุณต้องเรียกว่าส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมที่ต้องใช้ก็มีอะไรคะ นี่ แป้งพายนะคะ ซื้อได้ที่แมคโครนะคะ แต่ว่าราคาจำไม่ได้ก็ประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาท ขณะที่เรารอประมาณสิบนาทีเนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานเนาะ เออ อ่า มีกี่แผ่น มีทั้งหมดสิบสองแผ่นนะคะ อ่า เมื่อกี้เราใช้ไป เมื่อกี้เราใช้ไปกี่แผ่นล่ะ สองสามแผ่น สองแผ่นนะ ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ก่อนหน้านี้ทดลองรับประทานไปแล้วนะคะ เราลืมทาไข่นะคะ อันนี้สิบสองแผ่นก็ทำได้เยอะนะ เมื่อกี้ทำอันเล็กใช่ไหมคะ ที่เราตัดไส้กรอกอันเล็กเนี่ยนะ ครึ่งหนึ่งนะ แผ่นหนึ่งได้ตั้งห้าอัน ใช่ไหมคะ แผ่นหนึ่งได้ตั้งห้าอันเนี่ย ก็ไม่น้อย ไม่น้อย ไม่น้อยเลย อ่า นะคะ ไม่น้อยเลย แล้วก็ถ้าเป็น ถ้าเราใช้ไส้กรอกอันใหญ่เนี่ยเลยนะคะ มันก็ใช้ได้สองอันนะคะ ก็แล้วแต่ไซส์นะคะที่ชอบ แล้วก็อันต่อไปก็เป็นแฮมนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็น อันนี้มีฮาลาลด้วยมุสลิมนะคะ อ่า ใครที่เป็นอิสลามนะคะ ก็ซื้อรับประทานได้นะคะ ยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้ อ่ะ ไม่ได้โฆษณา ไม่ได้โฆษณา แต่บอกว่ามันใช้ได้นะคะ อ่า ก็มี Puff pastry อ่า ไม่ใช่ Puff pastry dough นะคะ เป็นแป้งโด อ่า แป้งโด แล้วก็ sausage นะคะ จะเป็นชีสก็ได้ อันนี้ อันนี้เป็นไส้ชีส อันนี้ sausage ชีส อันนี้ก็เป็น sausage เฉยๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ chicken ham that's all. อ๋อ another the last one is yolk นะคะ yolk นะคะ ไข่แดงนะคะ ไว้ทาด้านหน้า แค่นี้เองนะคะ สวยๆนะคะ ทานกับอะไรได้บ้าง ก็ทานกับอะไรก็ได้อ่าแต่ว่าวันนี้นะคะ เผื่อว่าคนไทยเนาะ คนไทยชอบทานกับซอสใช่ไหมคะ อันนี้ อันนี้มาจากพิซซ่าฮัทนะคะ ทานไม่หมดเก็บเอาไว้ อ่า อันนี้ก็น่าสนใจนะ อันนี้เป็นบาร์บีคิวซอสนะคะ from เค เอฟ ซี อ่า เอาเมื่อกี้บอกว่าซอสมาจากพิซซ่าฮัทไม่ใช่ค่ะ ซอสมาจาก เค เอฟ ซี นะคะอ่า แต่ว่าชอบซอสมะเขือเทศเขานะอร่อยดีนะคะ แล้วก็ แล้วก็บาร์บีคิวซอสอ่าเดี๋ยวเราก็รอนะคะ รอดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง หน้าตามันจะกินได้หรือเปล่า นะคะอ่ามันก็ไม่ยากใช่ไหมคะ คิดว่ามัน ยากไหม ไม่น่าจะยาก นะคะ ก็รออีกสักนิดหนึ่งหรือใครไม่รอนะคะ ก็ไปแมคโครเลยค่ะ เอที่ ฟู้ดแลนด์ก็มีนะ แต่ว่าหน้าตามันจะไม่ได้เป็นแบบนี้มันจะเป็นแผ่นเล็กหรือยังไงเนี่ยค่ะนะก็ประมาณร้อยกว่าบาทเหมือนกันอ่ะตอนนี้เจ็ดนาทีแล้วรออีกสักครู่เอาหกนาทีเหมือนแบบว่า เป็นใจให้กับเรานะคะ เป็นใจให้กับเราในการที่จะ ทำให้ทุกๆคนได้ดูนะคะ อ้าว <laughs> ตื่นเต้นไหม นะ อ่าเมื่อวานมีคนแซวบอกว่าแน่KruLeeสายหวานใช่ค่ะชอบกินขนมชอบกินเบเกอรี่แต่ว่าก็ก็กินกินอยู่นะ <laughs> แม้ว่าจะลดน้ำหนักแต่ว่าก็กินอยู่ ไม่รู้เป็นไงชอบน่ากลิ่นเนยหอมนะกลิ่นเนยกลิ่นนมกลิ่นอะไรประมาณนี้ค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ก็ทานน้อยกว่าเดิมนะก็พยายามพยายามควบคุมน้ำหนักค่ะเออเขามีอะไรนะสายคีโตสายคลีนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ทำไม่ได้อะมันแบบว่า <laughs> ทำได้เป็นบางวันนะคะอ่า มีใครมีข้อแนะนำก็ได้นะคะอ่าอย่างเมื่อวานเมื่อวานทำทาร์ตไข่ใช่ไหมคะเห็นในเห็นใน YouTube เขาเอาตัวของทาร์ตไข่อะค่ะมาใส่ไส้แล้วก็พับลงกลายเป็นอะไรนะพัฟพายนะคะก็น่าสนใจเนาะเดี๋ยวเอาไว้ทำนะคะเคยเคยทำอันนี้ครั้งหนึ่งอะไรนะไส้พายข้าวโพดโอ้โหแบบว่า มั่วได้อะคือต้องบอกว่ามั่วจริงเพราะว่าในตู้เย็นนะคะวันนั้นในตู้เย็นมีข้าวโพดเหลืออยู่ฝักหนึ่งข้าวโพดสีส้มอ่ะอ่าเขาเรียกอะไร ข้าวโพดสาลีป่ะ <laughs> นี่ค่ะแล้วก็ แล้วก็เปิดเปิด YouTube ดูว่าเขาทำไส้พายข้าวโพดกันยังไงอยากรู้ นะคะอยากรู้ก็เลยก็เลยลองดูแล้วก็ใส่อ่าฝานข้าวโพดใช่ไหมคะฝานข้าวโพดใส่น้ำตาลใส่อะไรนะแป้งแป้งข้าวโพดลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่นมสดแล้วก็เกลือหน่อยนึงโอ้มันโอเคเลยนะอ๋อใส่เนยไปด้วยนิดนึงเงาเงาสวยดีนะคะอ้าวเหลืออีกกี่นาทีสี่นาทีเท่านั้นเองรอสักครู่รอสักครู่เรามาลุ้นไปด้วยกันกลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะเนี่ยข้างหลังมันเป็นอะไรนะ เป็นที่ระบายอากาศนะคะโอ้โทรศัพท์ร้อน <laughs> ตายแล้วไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ทำไม่เป็นนะคะทำยังไงดีฮะ กดยังไงเนี่ย อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวนะคะ สักครู่ ต้องขออภัยมือใหม่นะคะ <laughs> ขออภัยมือใหม่ ใหม่มากเลยขอบอก โอเค กดได้ละไม่ไม่ขึ้นนะคะ อ๋อได้ละ อ่าหนูมนบอกว่าทำอะไรกินคะทำพายไส้กรอกค่ะ แล้วก็พายแฮม เอ้ย พายแฮมคืออะไร อ่า chicken ham pie นะคะ อ่าขนมจีนบอกว่าได้กี่แผ่นนะคะ น้องขนมจีนได้กี่แผ่น ถุงหนึ่งนี่นะคะได้สิบสองแผ่น ก็ทำได้เยอะนะ เสร็จแล้วก็ น่าจะเก็บไว้ได้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะอ่าอ่าน้องเจนบอกว่าต้องไปแมคโคร ขับรถเข้าเมืองค่ะ ไปแมคโครเลยค่ะ อ๋อนะคะ ใกล้แล้วอีกนิดสามนาทีนะคะ ก็เดี๋ยวนี้นะทำกินเองง่ายๆนะคะ แล้วก็สะอาดด้วย แล้วก็ถูกด้วยสำคัญ <laughs> สำคัญ แล้วก็กินอย่างที่เราเราต้องการเลยอะเราชอบกินแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อ่าเราชอบกินรสชาติแบบไหนนะคะ อย่างซอสเนี่ยเดี๋ยวเราก็ เพิ่มตามหลัง เพราะว่าถ้าใส่ลงไปเลยมันน่าจะเละนะใช่ไหมมันน่าจะละลายออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อ่ายกเว้นใส่เตาอบ เดี๋ยวต้องลองอันนี้ดูนะ แต่ว่าน่าจะต้องทำอันใหญ่หน่อยไหม นะคะ มีใครแนะนำ <laughs> สวัสดีค่ะ ต้องสวัสดีญาติผู้ใหญ่นะคะ ญาติผู้ใหญ่เข้ามาค่ะ อ่ากลับมาจะให้ลีทำให้ทานบ้าง ทำ ทำได้แต่กินได้เปล่า <laughs> มันจะอร่อยหรือเปล่า แหม นะคะ ไม่ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่แน่ใจ ก็พอทานได้นะคะ ดูจากหุ่นแล้ว <laughs> น่าจะพอทานได้อยู่กับหุ่นคนที่บ้าน เออ นะคะ ก็ ลองทำไปเรื่อยๆค่ะ สนุกดี อ่า หนูมนบอกว่าหิว หิวก็ทำไงดีล่ะคะ ถ้า ไม่ ไม่มาหา ไม่มาหาพี่ลีก็ ไปแมคโคร <laughs> ไปห้างเลยค่ะ ไปห้างเลย เออ แต่ว่าขอคุยอันนี้หน่อยได้ไหม เออ ไก่แผ่นลมควัน อร่อยนะ เออ แล้วมันก็แบบว่าไม่มีอะไรนะกำมะถันเหรอ ที่เขาใส่ในไส้กรอกอะไรเงี้ย มันไม่ได้มีเยอะอะเคยกินไหม กินแล้วมันแบบว่ามันมีแบบมันเฝื่อนๆในปากอะไรเงี้ย เออ ยี่ห้อนี้ไม่เป็น นะคะ อันนี้เพิ่งเพิ่งเคยเคยเคยทาน เอ เอฟ เอ็ม นะคะ อ่า ฮาลาลด้วย สินค้าคุณภาพ เหมาะสำหรับมืออาชีพเราอาชีพมาก เราอาชีพสุด เราอาชีพครู แต่ว่าอาชีพรองคืออาชีพกิน ถูกค่ะ <laughs> ถูกเลยค่ะ เออ คุยคนเดียว อ่า อะไรที่ลีบอกอร่อยก็อร่อยแน่นอนเอ้ย แหม ก็จริงๆก็มีคนพูดหลายคนนะว่า เออ ถ้าอะไรที่เราเป็นคนแนะนำไป คือว่าถ้าจะแนะนำใครเราก็ <laughs> ต้องมั่นใจก่อน อุ๊ย สุดแล้วสุดแล้ว รออีกแป๊บนึง เฮ้ย หนูมนบอกรอชม หืม รอชิมไหมจ๊ะ เอ้า ดังแล้วจ้า ดังแล้ว เอาละค่ะ แทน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  ดูไปด้วยกันนะคะ ดูไปด้วยกัน Ready มาแล้วจ้า โอ้ my god สีสวยมาก มาก มากไปไหม <laughs> สีสวยมาก มากถึงมากที่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางก่อน เอาละค่ะ วางก่อน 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 เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โมดโม ไม่เตรียมเลย จานเจินไปไหนหมด ไม่เตรียม รอสักครู่นะคะ ทำไข่หกค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ้าว เละถึงกล้องเลยค่ะ โอเค เอาแล้วนะคะ จะชมอะไรก่อนดีคะ อ้าว จะชมอะไรก่อนดีคะ อ่า อย่างแรกเลยแล้วกันเนาะ อันชิ้นเล็กที่เราทำเมื่อกี้นี้ แทนแทน โห เป็นไง น่ากินไหม นะคะ คือว่ามันติดกันไปหน่อยเนาะ อ่า นะคะ นี่ แทนแทน นะคะ เอาละ อันนี้ อันนี้เป็นที่แบบเราตัดเล็กๆนะคะ ตัดครึ่งหนึ่ง อ่า อันนี้เป็นแบบเต็มอัน โอ้ my god อันใหญ่มากเลย ส่วนอันนี้ โอ้ อันนี้ อ้าว อันนี้ชีสทะลักค่ะท่านผู้ชม อ้าว the last one is chicken ham and sauce เอ้ย ไม่ใช่ and cheese เอาละค่ะ เรียบร้อยนะคะ น่าทานไหมคะ ถ้าน่าทานขอหัวใจให้หน่อยนะคะ ขอหัวใจหน่อยนะคะ อ๋อ มีกัน สิบห้า คนขอแค่ สิบห้า ดวงเท่านั้น ขอหัวใจหน่อยนะคะอ่าอันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> วันนั้นไปวางพาดกับพลาสติกค่ะ ตอนมันร้อนติดเอาไม่ออก อ่า นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พายไส้กรอกของเรานะคะ พายไส้กรอกของเรา อ่า มีอุปกรณ์ในการรับประทานนิดนึง ชึบ อ้าว เพื่อความไปไหนละซอส เพื่อความสวยงามนะคะ เราก็อาจจะรับประทานกับอะไรได้บ้าง เอานี้เก็บก่อน ห้องถ่ายทอดของเรานี่ก็ใหญ่มากเลยนะคะนี่นี่ก็คือห้องนั่งเล่น <laughs> นะคะทานคู่กับอะไรได้ ซอสพริก อะไรอีก ซอสมะเขือเทศ ได้ไหมคะ แล้วก็บาร์บีคิวซอส เอาบาร์บีคิวแล้วกันเนาะ มีกินโชว์ด้วย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไม่รู้ว่าอร่อยจริงเอาละค่ะ บาร์บีคิวซอส โอ้ ตายแล้ว มาแล้วเอ้ย บาร์บีคิวซอสนะคะ เดี๋ยวต้องรอแป๊บนึงนะมันร้อน <laughs> กินไม่ได้แน่เลยเอาละค่ะ ที่ใครดูแล้วนะคะ คิดว่ามันไม่ยากนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ลองไปทำดู ก็เขาเรียกว่าอะไร ก็ซื้อของแค่ไม่กี่อย่างเองนะ จริงๆมันอะไรนะ ปูอัดก็ได้เนาะนะคะ หรือว่าอะไรอะไข่ปลาหมึกได้ไหม <laughs> ออกจะแหวกแนวไปนะคะ ออกจะแหวกแนว โอเคค่ะ งั้นวันนี้ก็ขอลาเพื่อไปรับประทานละกันเนาะ ทานโชว์มันไม่ดี <laughs> ไปว่าคนอื่นเขาเยอะนะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ It is very easy that you make a pie. May up to you, sausage pie, ham and cheese and anything else that you want to put in the pasty, uh, puff pastry dough. Okay, see you next menu. Bye bye everyone.